ขับขี่รถยนต์อย่างไรให้ปลอดภัย ในการขับรถผู้ขับขี่ต้องขับรถในทางเดินรถด้านซ้าย และต้องไม่ล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถเว้นแต่กรณีต่อไปนี้ที่ผู้ขับขี่สามารถขับล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถ หรือขับเข้าไปในทางเดินรถด้านขวาได้ดังนี้ ด้านซ้ายของทางเดินรถมีสิ่งกีดขวางหรือถูกปิดการจราจร ทางเดินรถนั้นเจ้าพนักงานจราจรกำหนดให้เป็นทางเดินรถทางเดียว ทางเดินรถนั้นกว้างไม่ถึงหกเมตร ห้ามผู้ขับขี่ขับรถในกรณีดังนี้ หนึ่ง ในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับเช่นภาย หลังจากรับประทานยาแก้ไข้หวัดในขณะง่วงนอน สอง ในขณะเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่น สาม ในลักษณะกีดขวางการจราจร สี่ โดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน ห้า ในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาหรือไม่อาจและเห็นทางด้านหน้าหรือด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัย หก คร่อมหรือทับเส้นหรือแนวแบ่งช่องรถเว้นแต่เมื่อต้องการเปลี่ยนช่องเดินรถเลี้ยวรถหรือกลับรถ เจ็ด บนทางเท้า โดยไม่มีเหตุอันควรเว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารกคนป่วยหรือคนพิการ แปด โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น เก้า ในขณะที่เสพหรือรับเข้าร่างกายไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆ ซึ่งวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทกลุ่มแอมเฟตามีน ยาบ้า หรือวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทอย่างอื่น สิบ ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถ สิบเอ็ด ขับรถบนไหล่ทางเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานจราจร สิบสอง ใช้ไฟฉุกเฉินขณะขับรถตรงไปเพื่อผ่านทางร่วมทางแยก สิบสาม ขับรถแข่งเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานจราจร ข้อห้ามของผู้ขับรถดังนี้ หนึ่ง ห้ามอนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถขับรถของตน สอง ห้ามใช้แผ่นป้ายทะเบียนรถที่จะทำขึ้นเอง สาม ห้ามให้ผู้อื่นใช้ใบอนุญาตขับรถของตน สี่ ห้ามใช้รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียน การขับขี่รถยนต์ลงจากทางลาดชันหรือภูเขา เมื่อผู้ขับขี่ขับรถลงจากทางลาดชันหรือภูเขาจะต้องปฏิบัติอย่างไร ห้ามใช้เกียร์ว่าง ห้ามเหยียบคลัตช์ ห้ามใช้เบรกตลอดเวลา ห้ามดับเครื่องยนต์ ใช้เกียร์ต่ำ ขับรถชิดขอบทางด้านซ้าย ให้เสียงสัญญาณเตือนรถที่อาจสวนทางมา การขับรถสวนทางกัน ในการขับรถสวนทางกันผู้ขับขี่จะต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดทางด้านซ้ายของทางเดินรถ และให้ถือกึ่งกลางของทางเดินรถ หรือเส้น หรือแนวที่แบ่งทางเดินรถเป็นหลัก สอง ทางเดินรถที่แคบให้ผู้ขับขี่แต่ละฝ่ายลดความเร็วของรถลง เพื่อให้สวนทางกันได้โดยปลอดภัย สาม ทางเดินรถที่แคบซึ่งไม่อาจขับรถสวนทางกันได้ โดยปลอดภัย ให้ผู้ขับขี่รถคันที่ใหญ่กว่าหยุดรถชิดขอบทางด้านซ้าย เพื่อให้ผู้ขับรถคันที่เล็กกว่าขับผ่านไปก่อน สี่ กรณีที่มีสิ่งกีดขวางผู้ขับขี่ต้องลดความเร็วหรือหยุดรถให้รถคันที่สวนทางขับผ่านมาก่อน ขับรถห่างจากรถคันหน้า ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ห่างจากรถคันหน้าเป็นระยะทางเท่าใด ห่างพอสมควรในระยะที่สามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัย การขับรถผ่านทางร่วมทางแยกที่เป็นทางเอกตัดกันและไม่ปรากฏสัญญาณหรือเครื่องหมายจราจรผู้ขับขี่จะต้องปฏิบัติอย่างไร ถ้ามีรถอื่นอยู่ในทางร่วมทางแยกผู้ขับขี่ต้องให้รถในทางร่วมทางแยกนั้นขับผ่านไปก่อน ถ้ามาถึงทางร่วมทางแยกพร้อมกันและไม่มีรถอยู่ในทางร่วมทางแยกผู้ขับขี่ต้องหยุดรถให้รถที่อยู่ทางด้านซ้ายของคนขับผ่านไปก่อน เมื่อผู้ขับขี่พบเครื่องหมายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ให้ผู้ขับขี่หยุดให้ทางแก่ที่กำลังผ่านทางร่วมทางแยกจากทางด้านขวาและให้ทางแก่รถที่เลี้ยวขวาก่อน จึงจะเลี้ยวซ้ายผ่านไปได้ การเลี้ยวรถ ในการเลี้ยวรถผู้ขับขี่จะต้องขับรถในช่องทางเดินรถที่ต้องการจะเลี้ยวก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่ากี่เมตร ตอบ สามสิบ เมตร ผู้ขับขี่พบรถฉุกเฉิน เมื่อขับขี่พบรถฉุกเฉินจะต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง หยุดรถหรือจอดรถให้อยู่ชิดขอบทางด้านซ้ายแต่ถ้ามีช่องทางเดินรถประจำรถทางให้หยุดชิดกับช่องทางเดินรถประจำทางแต่ห้ามหยุดหรือจอดรถในทางร่วมทางแยก สอง ขับรถตามหลังรถฉุกเฉินได้ในระยะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร